จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไก่สุดที่รักของชิกกี้และเอ็นเจที่เพิ่งได้มานั้นถูกขโมยไป มีชายปริศนาย่องเข้ามาตอนดึกและเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ชิกกี้และเอ็นเจจึงต้องตามไปที่โรงงานไก่เถื่อนพวกเขาได้พบเจอกับความลับที่แสนน่ากลัวของโรงงานเถื่อนแห่งนี้และจะต้องผ่าอุปสรรคเข้าไปเอาไก่คืนมาให้ได้ชิกกี้เอ็นเจจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่และชายปริศนาลึกลับคนนั้นคือใครกันแน่นะเตรียมน้ำเตรียมขนมและไปรับชมพร้อมกันได้เลยใน ชิกกี้เอ็นเจตอนใช้ชีวิตเป็นไก่ใน Minecraft
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ทุกคน ก่อนจะไปรับชมการ์ตูน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
มาแล้วลูกตาโกวาที่หนูอยากได้เยอะ
ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ เออเอ้ยชิกกี้ทำอะไรเนี่ย
เยอะ เยอะ เยอะ
ช่างเถอะ งั้นพวกเราไปดูการ์ตูนกันเลย
ไปเจอไปเจอไปดูกันเลย
อ๋อชิกกี้ฝากด้วยนะ กล่องนี้คืออาหารไก่ที่ต้องเอาไปให้ไก่กินนะ
โอเคครับ
ถือให้ดีๆล่ะ เอาไปให้เอ็นเจที่อยู่ในคอกเลยนะ
กล่องนี้สินะฮึบโอ้โหหนักจังเลยครับคุณลุงกำนันใส่มาเยอะแค่ไหนเนี่ยเห็นผมเป็นเดอะฮักหรือไงเนี่ยโอ้โหหนักชะมัดโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งก็ไม่ไหวแล้วโอ้ขอกระโดดเลยแล้วกันฮึบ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 อ้าวเอ็นเจเอามาให้แล้วนี่อาหารไก่
อ้าวชิกกี้มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอ้โหยถ้าจะหนักน่าดูเลยนะเนี่ย ขอบใจมากเลยนะ หอยดูสิมีเท่าไหร่
โอ้โหเธอนี่เพาะพันธุ์ไก่ไวเหมือนกันนะไก่เต็มคอกไปหมดเลย
แน่นอนอยู่แล้วแหมก็ฉันเป็นคนเลี้ยงเองนี่นาเฮ้ยดูสิดูสิพวกมันรู้ว่าถึงเวลาจะกินแล้วอ่ะมาออกกันเต็มหน้ารั้วเลยไงน่ารักอ่ะ
เจ๋งเลยแฮะ
เอาละถึงเวลาอาหารแล้ว เอานี่ของแกอ่านี่ของแกโอ้แกก็ด้วย เจ้าตัวนี้ตัวเล็กฮะ กินเยอะๆเลย นี่แน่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  เอาแกก็ด้วย กินเข้าไปสิ เอ้ย โอ้โหยคุณลุงคนเลี้ยงหมูที่ชอบเดินไต่รั้วจังเลยฮะ
คุณลุงเลี้ยงหมู
สวัสดีเอ็นเจ วันนี้มาเช้าจังเลยนะ แหมก็นิดหน่อยอ่ะ วันนี้ต้องรีบเลี้ยงเจ้าพวกนี้จะได้รีบไปเล่นได้ไวๆ เอาล่ะชิกกี้ฉันให้อาหารไก่เรียบร้อยแล้ว ไปหาอะไรกินกันเถอะ แล้วก็ไปหาอะไรเล่นกัน
เยี่ยมเลยงั้นไปกันเถอะเอ็นเจ
วันนี้หน้าที่ของฉันก็หมดเท่านี้แหละ
โอเค
ไปเถอะไปเถอะ
ไปไป
วันนี้จะเล่นอะไรดีนะ
ไว้เจอกันนะเจ้าพวกไก่
อืม อืม ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวต้องลองเช็คอีกทีนึง ไหนซ้ายขวา ไม่มีคนอยู่ ดึกขนาดนี้ไม่น่ามีใครออกมาหรอก เอาล่ะได้เวลาแล้ว โอ้ยดูเจ้าไก่พวกนั้นสิอวบอ้วนแถมยังดูเป็นไก่ที่มีความสุขสุดๆไปเลย ไก่พวกนี้เป็นสายพันธุ์ที่หายากที่สุดนี่นา เนื้อก็แสนจะอร่อยขายได้ราคาแพงด้วย แถมไก่พวกนี้ยังเป็นไก่ที่เลี้ยงระบบเปิดทำให้พวกไก่ไม่มีความเครียด มีความสุขมากๆ โอ้ยขายได้ราคาแพงมากแน่ๆ สุดยอดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ขอขโมยแล้วนะ อืมอืมยังไม่มีใครมา ต้องรีบขโมยเจ้าไก่พวกนี้ขึ้นรถบรรทุกแล้วสิ
อ้ายอากาศยามเช้านี่มันสดชื่นดีจริงๆเลยแฮะ
ชิคกี้
เอ๊ะ
ชิคกี้แย่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ็นเจ เป็นอะไรมา
ก็ไก่ของพวกเรานะสิหายหมดแล้วเลยอ่ะ
ฮะไก่หายเหรอ
ใช่แล้วรีบไปดู มาทางนี้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไก่ฉันดูสิไม่เหลือเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
ทำยังไงละทีเนี้ยไก่พันธุ์หายากซะด้วย เหลือแต่ขนน่ะ
หายหมดคอกเลยเหลือแค่ซากขนไก่เอ๊ะเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวนะมีอะไรตกอยู่ด้วยฮะหน้าตาแปลกๆอะเดี๋ยวฉันขอเช็คดูก่อนนะอ๋อเหมือนจะเป็นนามบัตรไม่สิคีย์การ์ดละมั้งอืมดูรวมๆแล้วไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรทิ้งไปเหรอ
เข้าไปดูซิเอ็นเจ เฮ้ยช้าก่อนสิ เอ็นเจ
ฮะ
อาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้นะ
นายคิดว่างั้นเหรอ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ตกอยู่ในคอกไก่ที่ไก่หายไปเอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้านี่มันเขียนว่าคีย์การ์ดนะ เอ็นเจ
คีย์การ์ดจริงๆด้วยฮะหมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ยหรือว่า
เธอลองอ่านตรงนี้ดูสิตรงนี้ตรงนี้
ฮะ อะไรอ่ะ
ตรงมุมเนี้ยนะตรงมุม
หัวมุมงั้นเหรอ
มันมีชื่อบริษัทเขียนเอาไว้ว่า เจ เอฟ ซี
เจ เอฟ ซี ชื่อคุ้นๆฮะโอ้เดี๋ยวนะนั่นมันร้านไก่ทอดที่เพิ่งมาเปิดใหม่เมืองข้างๆนี่นะ
โรงงานไก่ทอดอย่างนั้นเหรอแล้วก็ตรงนี้มันมีเขียนตรงมุมอีกว่าโรงงานลับ
โรงงานลับเหรอตรงนี้ตรงนี้เขียนว่า Mister Dog ด้วยนะ
เอ๋
Mister Dog เหรอไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยฮะแต่ว่าฉันรู้แล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงเหรอ เอ็นเจ
ฉันคิดว่าจะต้องมีคนขโมยไก่ไปทำไก่ทอดแน่ๆเลยอะเฮ้ย
เฮ้ยไม่จริงนะ
อ๋อจริงด้วยที่เอ็นเจพูดก็มีเค้าโครงใช่ใช่ใช่ไหมล่ะร้านไก่ทอดที่เพิ่งมาเปิดใหม่ก็ไม่แปลกใจเลยที่ไก่เราจะเป็นเป้าหมายนะมันคงรู้สมญานามไก่หายากของเรา มันก็เลยหาทางมาขโมยนะสิ บังเอิญมันซุ่มซ่ามคีย์การ์ดก็เลยตกเอาไว้
เอาแหละอย่างน้อยๆเราก็ได้เบาะแสสำคัญมาแล้ว
เออเจ้าไก่ที่น่าสงสารของฉัน
แล้วโรงงานลับมันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ๋อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้ามีคนรู้มันก็ไม่ลับนะสิ
แย่ละสิเราจะทำยังไงกันดีล่ะ เอ็นเจ
ฉันพอมีวิธีอยู่นะแป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ทำอะไรนะ เอ็นเจ
เฮ้ยฉันได้กลิ่นอยู่นะเฮ้ยกลิ่นแปลกประหลาดวะนั่นไงชิกกี้เห็นหรือเปล่า
หืม
นี่ไงรอยขนไก่ล่วงไปตามทางเลยอะถ้าเราตามรอยพวกนี้ไปแล้วก็จะต้องตามไปถึงโรงงานลับแน่ๆเลย
ว้าวเจ๋งเลย เอ็นเจ ทำได้ดีมาก
งั้นพวกเราก็เริ่มตามรอยขนไก่ไปเลยฮะ
โอเคได้เลย let's go
ต้องรีบไปช่วยเจ้าพวกไก่นะสงสารแล้วอะฉันไม่อยากให้มันกลายเป็นไก่ทอดนะเฮ้ย
นั่นสินะพวกเราคงต้องรีบไปแล้วแหละ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ตามมาเลยชิกกี้
เดี๋ยวนะ เอ็นเจ ฉันว่าไม่ต้องดมหาแล้วเดินตามขนเอาก็ได้นะ
อ๋อนั่นสินะ
รีบไปแล้ว
เฮ้ยไปฮะหมดตลกอยู่นั่นแหละไอ้ไอ้ร้อนชะมัดเลยนี่ไงชิกกี้โอ้ยลอยเยอะมากเลยอ่ะเหมือนมันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
นั่นไง เอ๊ะ
โอ้ยทางนี้เราก็ทางนี้
เดี๋ยวนะ เอ็นเจ
ฮะ
ฉันว่าเราเจอแล้วล่ะดูทางซ้ายของเธอสิ
ทางซ้ายของฉันงั้นเหรอโอ้โหตัวบ้านล่ำเลยแล้วแบบนี้มันลับกันตรงไหนเนี่ย
โอ้โหใหญ่อลังการฉันว่าชัดเจนเลยที่นี่แหละโรงงานลับ
เออถ้าจะขนาดนี้แถวบ้านไม่เรียกลับแล้วนะโอ้โหเรียกไก่ยังเปิดเผยเลยเหรอ
นั่นสิ
สร้างมาเหมือนกลัวคนไม่รู้เลยนะว่าเป็นโรงงานไก่เนี่ยงั้นรีบไปกันเลยเหรอชิกกี้เจ้าไก่น้อยรอฉันก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้ว เอ็นเจ อีกนิดเดียว
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วโอ้เดี๋ยวนะชิกกี้หลบแล้วหลบแล้ว
เอ๊ะมีอะไรเหรอ เอ็นเจ
นั่นไงดูสิมีคนเฝ้าอยู่ด้วยสองคนน่ะ
เอ๊ะชายฉกรรจ์สองคนยืนเฝ้าอะไรกันอยู่นะ
แถมยังมีปืนด้วยนะโหยโหดเกิน
เขาทำอะไรกันน่ะ
ฉันรู้ฉันรู้ว่ามันคืออะไรฉันดูหนังมาเยอะแบบเนี้ยเขาเรียกบริการดเอาไว้เฝ้าประตูนะเหมือนในพวกหนังต่อสู้ไงจะมีผู้บริการพกปืนอยู่หน้าประตูใช่เลยแบบเนี้ยพวกเราเข้าไปไม่ได้แน่ๆอะ
โหยอันตรายเกินไปแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
โอ้โหยไม่รู้เลยฮะไม่ว่ายังไงก็หาทางเข้าไปไม่ได้เลยอะเดี๋ยวฉันขอคิดแป๊บหนึ่งนะเอ้ย
ไหวทำยังไงดีนะ
ทำไงดีนะเอ้ยทำไงดีไก่ไก่โอ้ไก่งั้นเหรอ
อืม ไก่
ไก่ใช่ใช่นึกออกแล้ว
เอ๊ะยังไงเหรอ เอ็นเจ บอกมาเร็วบอกมาเร็ว
แหมฉันนี่ฉลาดจังเลยเราก็แปลงร่างเป็นไก่ไปซะเลยสิไหนๆจะพวกนี้ก็ต้องการไก่แล้วเราก็แค่กลายเป็นไก่ให้พวกมันแล้วก็เดินเข้าไปในโรงงานซะเลย
เฮ้ยเจ๋ง
เป็นไงเฉียบคมมากเลยใช่ไหมล่ะ
เป็นไอเดียที่ดีสุดๆไปเลย
แล้วพอเราเข้าไปข้างในได้เราก็ค่อยเดินสำรวจว่าเจะพวกไก่ของพวกเราอยู่ที่ไหน
สุดยอดเลยเอาแหละแล้วเราจะแปลงร่างเป็นไก่ยังไงล่ะ เอ็นเจ
ฮ่าฮ่าไม่ยากถ้าอยากเป็นไก่แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะค้นกระเป๋าก่อนอยู่ไหนนะอ่ะได้มาแล้วนี่ไง น้ำยาสารพัดนึกกันนะ
เฮ้ ว้าว
นี่คือน้ำยาที่ฉันเพิ่งผลิตขึ้นมาได้ไม่นานน้ำยาเนี้ยจะทำให้นายแปลงร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ตามที่นายนึก
เจ๋งเลยนี่คือวิชาปรุงยาที่จะไปเรียนกับคุณลุงพ่อมดมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
เธอนี่สุดยอดไปเลย
ฮ่าฮ่าชมอีกสิชมอีก
โคตรเท่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิไม่ใช่เวลาเลยเนี่ยงั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
อ๋อนั่นสินะ
เอาจริงๆฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่านี่นะ เอ้
เฮ้ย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 
ยเอ้ ยเป๊ะเลยสัมผัสได้รู้ว่าเป็นไก่ที่ตัวใหญ่
เฮ้
โอ้โหซะเมื่อไหร่ละเนี่ยทำไมตัวฉันเหลือกระจิ๊ดเดียวอะ
เฮ้ยเอ็นเจเธอกลายเป็นไก่แคะ
แล้วทำไมนายถึงตัวใหญ่เบ้อเร่อขนาดนั้นล่ะเนี่ยไม่ยุติธรรมเลยอะสภาพฉันตอนนี้อย่างกับลูกเจี๊ยบที่เพิ่งออกจากไข่เลยอะ
ฉันน่ะไก่ปกติส่วนเธอน่ะไก่แคะหรือเปล่า
เฮ้ยฉันไม่ใช่ไก่แคะนะฉันเป็นลูกเจี๊ยบต่างหาก
เอาละตอนนี้เราก็กลายเป็นไก่แล้วเราจะต้อง
งำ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 
บุกเข้าไปและเอ็นเจ
ฮะ
มากินอะไรตอนนี้เล่า
เอ้ยก็มันน่ากินนี่นะ
เอ๋ยกลายเป็นไก่ปุ๊บจิตใจก็กลายเป็นไก่ไปด้วย
เอ้ยแล้วเอาไงต่อโอ้ยเจ็บนะชิกกี้โอ้ยขาคนหรือขาเปรตเนี่ย
เอาละตอนนี้เรากลายเป็นไก่แล้วเราก็พร้อมที่จะบุกเข้าไปแล้วเอ็นเจ
พร้อมแล้วสินะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลยยูฮู
เฮ้ยเอ็นเจเดี๋ยวก่อน
ฮะ
กลับมานี่เลย
เฮ้ยไม่ตามมาแล้วชิกกี้ว่าไง
ก็เธอวิ่งไปผิดทางนะสิมันอยู่ทางนี้ต่างหากเล่า
เออโอ้ยแหมเข้าใจผิดนิดหน่อยเองอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเธอเนี่ยนะเอาล่ะเอ็นเจเราจะต้องทำตัวให้เหมือนไก่ปกติให้มากที่สุดเลยนะ
โอ้ยเข้าใจแล้วฉันนี่เนียนสุดยอดเลยเอาละเอ็กเอ็กเอ็
เฮ้ยเดี๋ยวสิเอ็นเจแบบนั้นไม่ปกติแล้ว
กว้านี่แน่
เฮ้ยทำอะไรนะ
อุ๊บ
เย้ย
เฮ้ยโทษทีนะจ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 ะเช็คเก้
เอ็นเจ
เฮ้ยแย่แล้ว
นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
เฮ้ยก็ฉันตกใจไปหน่อยอ่ะก็เลยเผลอปาขวดใส่ไปนะสิ
กาดสองคนเมื่อกี้นี่กลายเป็นไก่ไปแล้ว
กลายเป็นไก่ไปซะแล้วอ่ะโอ้โหทำไงดีละทีนี้ อ่าถือถือว่ามันเป็นหนึ่งในแผนก็แล้วกันนะชิกกี้ทำเป็นไม่เห็นก็แล้วกันเดี๋ยวก็กลายเป็นคนเองแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนายบินขึ้นไปได้แต่ฉันบินไม่ขึ้นแล้ว
ฮ่าฮ่า
งั้นเดี๋ยวลองใหม่ฮึบเอ้ยเอาโหยแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลยอะ
เฮ้ย เธอบินได้ด้วยเหรอเอ็นเจ
อะไรนะชิกกี้นายบินไม่ได้หรอโอ้โหยกระจอกอ่ะ
ก็ฉันเป็นไก่นี่นะ
เดี๋ยวฉันจะบินสำรวจให้นะ
โอเค
โหยเจอแล้วชิกกี้มาทางนี้แล้ว
หืม
โหยฉันเจออะไรประหลาดประหลาดอยู่ตรงนี้ด้วย
เจออะไรเหรอ
ดูสิ
ไหน
นี่ไงล่ะ
เอ๋นี่มัน
งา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 เนี่ยเจ้าเนี่ย
เหมือนว่ามันจะเป็นทางลับนะ
อืมฉันว่ามันน่าจะเข้าได้อยู่นะนายลองมุดเข้าไปสิฮะหรือให้ฉันมุดเข้าไปดีอะ
ข้างในมีทางไปต่อจริงๆด้วย
เออจริงสินายลองใช้คีย์การ์ดที่เก็บมาได้ดูดีไหมล่ะ
อ๋อจริงด้วยสินะไอเดียดี
เออ
เอาแหละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลองใช้คีย์การ์ดดูมันจะต้องใส่ตรงไหนกันนะเฮ้ยชึบอ๋อเฮ้ยเปิดแล้ว เอ็นเจ มาดูนี่เร็ว
ฮะ
มันใช้งานได้จริงๆด้วย
อ๋อหอยแบบนี้ก็แจ่มเลย
เอาแหละ เอ็นเจ เธอพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยโอ้โหยดีนะเป็นไก่มันก็เลยลงมาไม่เจ็บเนี่ย
นั่นสินะ
ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้โหดูสิสิ่งก่อสร้างแบบนี้คุ้นๆนะ
เอาแหละ เอ็นเจเธอเดินนำไปก่อนเลย
เฮ้ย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 ขาไม่แตะบันไดเลยอ่ะก็เจ๋งดีนะไม่เห็นต้องเดินเลยเราบินได้นี่นะโอ้ขาวจนแสบตาเลยเนี่ยโอ้ย
เอ๊ะที่นี่มันคืออะไรกันแน่นะ
ชิกกี้
ฮะอะไรเหรอ
ไก่ทอดไก่ทอดหอมชะมัดเลยอ่ะ
ว้าวมีไก่ทอดกรอบๆอยู่ด้วยแฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะที่นี่มันโรงงานไก่ทอดนี่นะ
ฮะ โอ้ my god
แย่ละสิอย่าบอกนะว่า
เจ้าเจ้าไก่ทั้งหมดนั้นกลายเป็นไก่ทอดไปแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้
ไม่น่าใช่หรอกพวกนี้เป็นไก่ที่ทอดเสร็จแล้วแต่ว่าดูกล่องนี่สิ
พร้อมชง
พร้อมส่ง
พพร้อมส่งซะด้วยชิกกี้นายไม่ลองเปิดดูหน่อยเหรอ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวฉันลองเปิดดูก็ได้นะเอาละนะหนึ่งสองสามฮึบ
ฮึบ
เฮ้ยโอ้โห
ไก่เต็มเลยอ่ะ
Crispy Chicken ไก่ทอดเต็มกล่องเลย
ฉันจะไม่กินไก่ทอดอีกแล้ว
นั่นก็หมายความว่านี่คงจะเป็นห้องสำหรับแพ็คของที่จะส่งออกไปขายสินะ
ฉันว่าน่าจะใช่นะแถมมันไม่ได้มีแค่กล่องเดียวด้วยดูสิมีเต็มไปหมดเลยอ่ะแถมทุกกล่องก็เขียนว่าพร้อมส่งซะด้วยสิ
ไหว
เอ้ยน่าสงสารเจ้าพวกไก่ชะมัดเลยอ่ะ
เอาล่ะฉันหวังว่าไก่ของพวกเราจะปลอดภัยนะเอ็นเจ
อืมฉันก็หวังว่าแบบนั้นนะ
ถ้างั้นเรารีบไปกันต่อเถอะเหมือนว่าทางนั้นจะมีทางไปต่อด้วยดูเหมือนว่าที่นี่จะมีแต่ไก่ที่ทอดเสร็จแล้วนะห้องเนี่ย
ที่นี่ก็คือห้องแพ็คของเตรียมส่งยังไงล่ะ
ก็คงไม่ใช่ที่นี่หรอก
งั้นเราก็คงต้องไปหาต้นทางของมันสินะ ทางนี้แน่เลยอะชิกกี้
ดูๆแล้วก็น่าจะเป็นทางเดียวนะแล้วก็มีทางไปต่อด้วย
ว่าแต่เจ้านี่มันคืออะไรงั้นเหรออืมงงงงงเฮ้ยชิกกี้เจ้านี่มันแข็งอ่ะ เฮ้ยปลอดภัยไหมเนี่ยงงงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้ช่วยฉันด้วยเฮ้ยเดินกลับก็ไม่ได้ขยับก็ไม่ได้อะเฮ้ยฉันไม่อยากตาย
เฮ้ยเอ็นเจ มาแล้วมาแล้วฉันมาช่วยแล้ว แย่ละสิเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่มันเฮ้ยโอ้ยนี่มันคือเตาทอดไก่
เตาทอดไก่เนี่ยนะ
ใช่นะสิ
จะบ้าหรือไงใหญ่อะไรขนาดนี้ตายแน่ฉัน
เอ็นเจกระโดดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังตัวด้วยเฮ้ยจะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย
อีกนิดเดียวเอ็นเจเฮ้ยจะเฮ้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้มันจะหมดหรือยังเฮ้ยหนึ่งสองคือเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยรอดมาได้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขาสั่นเลยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลย
น่าจะสุดทางแล้วนะ เฮ้ย เกือบไปแล้วสินี่เนี่ยมันเตาทอดไก่ยักษ์ชัดๆ
เจ้าพวกไก่ผู้เคราะห์ร้ายก็คงโดนลำเลียงไปตามสายพานนี้จากนั้นก็ลงไปในเตาทอดสินะ
โชคดีแค่ไหนแล้วที่เราไม่ร่วงลงไปเป็นไก่ทอดด้วยนะเอ็นเจเกือบไปแล้วเชียว
นั่นละสิเกือบไปแล้วเชียว
เอ้ยเอาแหละเอ็นเจไปกันต่อเถอะ
ได้เลยลุยเฮ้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 ยอ๋อโอ้โหห้องสีเหลืองอ๋อยเลยอ่ะเอ้ยหมายความว่าไงกันล่ะเนี่ยเอ้ยทำไมมันถึงเหลืองอ๋อยขนาดนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยฮะมองไปทางไหนก็เหมือนไม่มีอะไรเลยอะชิคกี้
เอ๋ ห้องสีเหลืองอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เอ็นเจใจเย็นก่อนสิเธอกลายเป็นไก่แล้วสมาธิสั้นลงแฮะ
ฮะ หมายความว่าไงอะเฮ้ยสำรวจสำรวจวะเดี๋ยวนะชิคกี้นี่ไงโอ้โหยฉันเจอแล้วฉันเก่งไหมเนี่ย
คือว่านะเอ็นเจเดินเข้ามามันก็สามารถมองเห็นได้เลยนะ
หาอย่ามาโมเมนะ
จริงๆ
ว่าแต่เจ้านี่คืออะไรงั้นเหรอ ไอ้ งงงงงงงไอ้ชิคกี้ฉันว่าเจ้านี่ใช้ไม่ได้ล็อกมันแข็งเกิน
เอ็นเจแล้วเธอจะไปจิกมันทำไมกันเล่านั่นน่ะมันมีสมุดอยู่ข้างบนน่ะ
เอ้ยจริงด้วยฮึบเออไหนฉันขออ่านหน่อยสิ อืม
เขาว่าไงมั่งเหรอ เอ็นเจ
เหมือนมันจะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์นะชิกกี้ ทำไมถึงมีของแบบนี้มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเนี่ย
ไหนขอฉันดูมั่งสิฮึบอ่ะจริงด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่บวกหนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากับเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอเอ๊ะ
ใช่แล้ว เออ เฮ้ย ฉันต้องคิดแล้วล่ะ อืม อ๋อจริงสิ ตอบง่ายๆไปเลยละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ มันอาจจะเป็นแค่คำถามหลอกๆก็ได้
อย่างนี้นี่เองมันคือรหัสประตูสินะ
ฉันว่าน่าจะใช่นะ
งั้นเรามาลองดูกันดีกว่า เอ็นเจ
จัดไปเลย
เมื่อกี้นี้เธอบอกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่สินะอ่ะนี่
ใช่ เป็นไง
แปวไม่ถูกอ่ะ เอ็นเจ
เอาเฮ้ย ไม่ได้เหรอ
รหัสผิดแน่
เอ้ย เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ บวก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ได้เท่าไหร่กันนะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเฮ้ยสามสามสองก็สามสามสามสี่ร้อยสามสามสี่สามสี่เฮ้ยเฮ้ยสองเป็นสองสองสามสามหกเฮ้ยสี่สี่เป็นแปดอ๋อ ใช่แล้ว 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 ฉันรู้แล้วล่ะ
จริงเหรอ
มันต้องเป็นสองสี่หกแปดแน่ๆเลย
ไหนที่สุดสองสี่หกแปดใช่ไหมโอเคสองสี่หกแปดมาลองกันเลยฮึบ
ง่าฮ่าฮ่าว่าไงล่ะโอ้ยฉันนี่เก่งชะมัดเลย
ไปกันเลย นี่มันสุดยอดไปเลย เอ็นเจ แต่ว่านะตอนเธอเป็นมนุษย์เธอคิดได้เร็วกว่านี้อีกนะ
ฮะ หมายความว่าไงเนี่ย ฉันก็ยังเป็นอยู่นะ เอาล่ะต่อไป โอ้โหเหมือนเดิมเลยฮะไอ้ฮึบอืมขออ่านหน่อยสิ เออรอบนี้เหมือนจะเป็นคูณฮะ
เอ๊ะหนึ่ง สอง สามคูณสี่ ห้าเท่ากับเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเอ้ยอยากชะมัดเลยฮะ ฉันจะต้องตายอยู่ที่นี่แน่ๆเลยอ่ะเพราะไอ้โจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยแหละ ตายแน่
เอ็นเจ
ไอ้ไอ้
ดึงสติกลับมาก่อน
ไอ้เอาละฉันมีสติแล้ว ไหนขอคิดหน่อยนะ หนึ่งสองสามคูณกับสี่ห้าอย่างนั้นเหรอไอ้อ๋ออืมเอ้ยเอ้ยเอา ง่ายเอาละ
โอ้
ฉันได้คำตอบแล้ว
คิดออกแล้วเหรอ
กดเลย
รหัสอะไร
ห้ามห้าสามห้าแน่นอน
ห้าห้าสามห้าสินะ
ใช่แล้ว
เอาแหละมาลองกันเลยห้าห้าสามห้าแทนแทนโอ้
เงอเป็นไง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฉันบอกแล้วว่าฉันเก่ง
เจ๋ง
เดี๋ยวนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอ๋
เอออ่าเอ๊ะ โบเบไม่มีเลยอาชิกิ ไม่มีสมุด ทำยังไงดีล่ะทีเนี่ย
เอ๊ะจริงด้วยสิมันไม่มีสมุดอยู่บนนี้นี่นะแล้วเราจะเอาโจทย์มาจากไหนล่ะเนี่ยต้องหารหัสมาใส่
ไงทำยังไงดีล่ะทีนี้เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีทำยังไงดีเฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วแท้ๆถ้าจะให้เดารหัสมันก็คงทำไม่ได้หรอกเฮ้ยฉันไม่อยากยอมแพ้ตอนนี้ เอ้ยทำยังไงดีเอ้ยเอ้ยทำยังไงดีเอ้ยเอ้ยทำยังไงดีเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราต้องใจเย็นๆก่อนนะเอ็นเจก่อนอื่นเราต้องมองไปรอบๆก่อนว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่าอืมมีอะไรไหมนะในห้องนี้อ๋อ
อืมผิดปกติงั้นเหรอ
นั่นไงเอ็นเจ เอ็นเจ เอ็นเจ
ฮะ
นู่นไงมีสมุดตกอยู่ตรงนั้น
โอ้โหจริงด้วย ฮ่าฮ่าได้มาแล้ว
เหมือนจะหล่นอยู่นะ
ไหนดูหน่อยสิรอบนี้คืออะไร
ไหนดูซิโจทย์นี้เป็นยังไงเฮ้ยโอ้โห
อืมเออ รอบนี้เหมือนจะเป็นหารแฮะ
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบหารด้วยห้าร้อย
โอ้ยฮะความรักความเมตตา เฮ้ยฉันตายแน่เลยถ้าฉันคิดต่อไปอ่ะเอาล่ะฉันขอเป็นไก่ธรรมดาตัวหนึ่งแล้วกันนะไม่ต้องสนใจฉันหรอกเชิญนายทำตามสบายเลยนะชิคกี้เออฉันเป็นไก่ฉันเป็นไก่ปัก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 
เฮ้ยเอ็นเจใจเย็นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอบนี้ฉันจัดการเอง
ฮะเฮ้ยจริงดิอย่าบอกนะว่านายเก่งเรื่องคณิตศาสตร์อ่ะ
เอาแหละบอกเลขฉันมาได้เลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อตัวเลขก็คือหนึ่งสองสามสี่ศูนย์
หนึ่งสองสามสี่ศูนย์
หารด้วยห้าร้อย
หารด้วยห้าร้อยได้สองสี่หกแปดนะเอ็นเจ
มันก็เจ๋งอยู่หรอกแต่ที่นายถือเนี่ยใช่เครื่องคิดเลขหรือเปล่า
อ๋อใช่ฉันพกเครื่องคิดเลขมาด้วยน่ะ
แล้วทำไมนายไม่บอกตั้งแต่แรกฟ้า
เฮ้ยโอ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 ้ยอย่าจิกอย่าจิกโอ้ยเจ็บเจ็บไอ้ก็ฉันเห็นเธอคิดอยู่อ่ะฉันก็นึกว่าเธอกำลังสนุกกับการคิดเลขนะสิ
ไงนี่นะ ไงไหมฉันกัดเดี๋ยวนี้เลยนะ เอ้ยสนุกกับผีนะสิ หัวจะระเบิดตายอยู่แล้วสองสี่หกแปดนี่เหมือนกับรหัสประตูแรกเลยอ่ะ
เอาแหละลองใส่เข้าไปดูเลย เอ็น เจ
ฮะ
ว้าว
ใช่จริงด้วยอ่ะโอ้ยสุดยอดเลย
เจ๋งเลย ฮะ เอ็น เจ ไก่ไก่
นั่นมันไก่ของพวกเรานี่นะ
จริงด้วย
เจ้าพวกไก่โอ้ยมาถูกจับอยู่ที่นี่จริงๆซะด้วย หาหากุ๊ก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 ปัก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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กปักปัก
เหมือนว่ามันจะจำเธอได้นะ เอ็น เจ
ฮะฮะ ฮะ ขออีกทีได้ไหมอ่ะอยู่ข้างในเหรอจริงเหรอเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นก็โหดร้ายชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ น่ากลัวเกินเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ เอ็น เจ
ฮะ
ทำไมเธอถึงเข้าใจภาษาไก่ล่ะทั้งที่ฉันก็กลายร่างเป็นไก่เหมือนเธอนะ
อ๋อหรือว่าจริงๆแล้วฉันเป็นไก่งั้นเหรอเฮ้ยไม่สิเอาเรื่องนี้ก่อนคุณไก่บอกว่าทุกคนนะถูกจับอยู่ด้านไหนอ่ะแล้วก็คืนเนี้ยพวกมันจะมาจับทุกคนเอาไปทอดทั้งแผ่นนะสิ
เอ๊ะ
เออโหดร้ายชะมัดเลยอ่ะ
ไอ้มันจะโหดร้ายเกินไปแล้วไวชะมัดเลยรีบไปช่วยกันดีกว่า เอ็น เจ
นั่นนะสิรีบไปเหอะ
นั่นไงทุกตัวอยู่ข้างในจริงๆด้วย เอ็น เจ
เฮ้ยจริงด้วยทุกคนฉันมาช่วยแล้วนะ งา งา งาเงยแข็งมากเลยอ่ะงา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 
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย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 ทำไงดีอ่ะประตูมันแข็งมากเลยอ่ะฮะ คีย์การ์ดงั้นเหรอ จริงสิชิกกี้ลองใช้คีย์การ์ดดูสิ
อ๋อจริงด้วยเรามีคีย์การ์ดด้วยนะ
อืม
ดูดูแล้วไอ้เจ้าเครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องใส่คีย์การ์ดนะแต่คิดว่าไงนะเอ็นเจ
ไม่แน่ใจฮะแต่ฉันก็ว่าน่าจะใช่นะ
เหมือนว่าไก่ตัวอื่นจะฉลาดกว่าเรานะเออโทษทีไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาแหละไปกันต่อเถอะฮึบใช้ได้แฮะ
เอ๊ะ อืม ประตูเปิดแล้วทุกคนฉันมาช่วยแล้ว
โห
โอ้โหเหมือนจะไม่ได้มีแค่คอกเราคอกเดียวแฮะไก่คอกอื่นก็มีด้วยอ่ะ
ขโมยมาสินะ
โอ้ยดูสิเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฉันว่าพวกเราทำการช่วยทุกคนออกไปจากที่นี่เหรอ
เห็นด้วยเลย เอ็นเจ รีบขนย้ายกันเถอะไปกันเถอะเร็วเข้า
เฮ้ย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 
เอาล่ะเท่านี้เราก็ทำการขนย้ายทุกคนออกมาหมดแล้ว
เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
เหนื่อยแต่ภารกิจก็สำเร็จ
นั่นนะสิ
ว้า
เห็นทุกคนปลอดภัยแล้วก็รู้สึกค่อยยังชั่ว
อืม อืม เจ้าสองตัวนั่น กล้าดียังไงถึงมาทลายโกดังไก่ของฉัน ฉันจะต้องรู้ให้ได้เลยว่าเจ้าไก่สองตัวนั่นเป็นใคร หน่อย ตอนนี้ต้องรีบหนีก่อนแล้ว เดี๋ยวพวกตำรวจมา แล้วเราจะได้เห็นดีกัน <laughs> เอาล่ะ ต้องรีบไปแล้ว
โอเคโทรบอกลุงกำนันเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวลุงกำนันก็จะพาตำรวจมาช่วยไก่พวกนี้กลับบ้านแล้วล่ะ เราเองก็กลับบ้านกันเถอะ
นั่นสินะ
อ๋อจริงสิชิกกี้นายนำหน้าไปก่อนเลยนะฉันมีเรื่องต้องทำนะ
เอ๊ะ ทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ
นำไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
แปลกชะมัด เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้มันอะไรกันน่ะเละเลย
เฮ้ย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 ชิกกี้ฉันมาแล้ว
เฮ้ยเอ็นเจอย่าบอกนะว่าเนี่ยฝีมือของเธออย่างนั้นเหรอเธอไปทำอะไรมาน่ะ
อ๋อใช่แล้วล่ะ
นั่นไง
ใครมันจะยอมให้เกิดโรงงานไก่ผิดกฎหมายแบบนี้เกิดขึ้นอีกกันเล่า
ก็จริงแฮะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ฉันก็เลยบึ้มมันซะเลย
เอ๋แล้วเธอทำยังไงล่ะนั่นน่ะ
อ๋อฉันก็แค่ไปเร่งเตาให้มันร้อนมากๆเท่านั้นเอง
อ่า
พอเตามันร้อนมากมันก็เลยตูมเรียบร้อ
หายเวลาทำกับข้าวต้องห้ามลืมปิดเตานะ
ย หายรีบกลับบ้านกันเลยเหรอฉันหิวข้าวแล้วเนี่ย
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยไปกันเถอะ let's go
เน่เดินไปไว้หน่อยสิ
หน่อยแน่
เจ้าไก่ที่บินไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเป็นไก่ไม่ควรจะบินได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วฉันเป็นนกกันนะ
เอ๊ะนั่นสิ
จิ๊บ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 จิ๊
เฮ้ย เหมือนเลยรอด้วยสิเอ็นเจ
บแล้วแล้ว เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วชอบกันหรือเปล่าขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนจบเลยนะ
ใช่แล้ว
วันนี้มาเช็คชื่อกันหน่อยใครดูจบแล้วให้พิมพ์คำว่าไก่
ไก่พิมพ์เลยพิมพ์เลย
ฮ่าฮ่า งั้นไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมสี่โมงเย็นนะทุกคน
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
ไว้เจอกัน
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
บ๊ายบาย